กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN กันครับตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีพร้อมรถดับเพลิงห้าคันและอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรมอุดรธานีไปตรวจสอบเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนในที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวเพลิงได้ลุกไหม้หม้อแปลงเสาไฟฟ้าที่ทำให้เกิดไฟฟ้าช็อตทีวีในห้องนอนเจ้าหน้าที่และอาสากู้ภัยช่วยกันระดมฉีดน้ำที่ห้องนอนและบริเวณจุดต้นเพลิงที่หม้อแปลงและต้นไม้ที่เกิดไฟไหม้ใช้เวลากว่าสามสิบนาทีสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แต่ภายในห้องนอนเพลิงไหม้เสียหายจนหมดหลังจากเพลิงสงบนางนิสาการเดินเข้าไปภายในห้องพบว่าทรัพย์สินภายในห้องถูกเพลิงไหม้เสียหายจึงได้ไปตรวจกระเป๋าสตางค์เนื่องจากเพิ่งเบิกเงินมาจำนวน สองหมื่น บาทถูกไฟไหม้เสียหายไปหลายฉบับพร้อมกับเอกสารประจำตัวรวมถึงโฉนดที่ดินด้วยพันตำรวจโทกุศลสิทธิ์ขันแก้วสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าต้นเพลิงมาจากหม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่ด้านหลังได้เกิดระเบิดทำให้ไฟลุกไหม้ต้นไม้ก่อนที่ไฟจะช็อตทีวีเป็นเหตุให้ไฟลุกไหม้ภายในห้องนอนดังกล่าวอย่างไรก็ตามจะให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานมาทำการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอย่างละเอียดอีกครั้งรวมทั้งประเมินความเสียหายเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าหลังจากได้ประชุมร่วมกับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่นพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเป็นห้ารายของจังหวัดที่ประชุมได้มีมติเปลี่ยนเวลาเปิดปิดร้านสะดวกซื้อจากเดิม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาเป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาขยายวันปิดสวนสาธารณะและพื้นที่สาธารณะทุกแห่งจากเดิมวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายนเป็นวันที่ สิบสามถึงสามสิบ เมษายนขยายเวลางดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และตั้งวงสังสรรค์จากเดิม สิบสองถึงสิบเจ็ด เมษายนเป็น สิบสองถึงสามสิบ เมษายนนอกจากนี้ได้เตรียมประสานไปยังโรงแรมที่ได้สมัครใจใช้เป็นโรงพยาบาลสนามหลังพบว่าบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลน้ำพองจำนวน สี่สิบเจ็ด คนและโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นจำนวน สามสิบสาม คนรวมเป็น แปดสิบ คนได้ไปสัมผัสผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เบื้องต้นได้ประสานไปยังโรงแรมลาวิลล่าและโรงแรมกรีนโฮเทลเพื่อใช้เป็นสถานที่กักตัวดูอาการเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN ได้ใหม่ในช่วงต่อไปครับ